พี่ทีอยาก SEX จัดต้องใช้เลขอะไรครับ
เลข SEX จัดเนี่ยเอาจริงๆในในนัยยะมันไม่มีหรอกเพียงแต่ว่าถ้าเราใช้แล้วทำให้มันส่งผลถึงเรื่องกำลังทางเพศอ่ะมีก็คือให้เอากลุ่มเลขเกาะพวกกลุ่มเลขไฟไว้พวกสามพวกแปดอะไรพวกนี้ที่เป็นเลขธาตุร้อนนะครับมันจะทำให้เรา active และถ้าเกิดว่าเวลาผมสังเกตคนที่ SEX จัดส่วนใหญ่จะมีเลขแปดเยอะๆเลขสามเยอะๆในเบอร์มันจะทำให้แบบทั้งเลขกิเลสทั้งความต้องการมันจะ active มันจะสูงเพราะฉะนั้นคนที่มีกลุ่มเหล่านี้มากๆมักจะมีความต้องการทางเพศสูงนั่นเองแต่ถ้าถามว่าจะ SEX จัด SEX เด็ดไหมเนี่ยอันนี้ผมว่ามันอยู่ที่บุคคลแต่ส่วนใหญ่ถ้าผมจะดูว่า SEX จัดและเด็ดไหมคุณก็ต้องดูการผสมผสานของไม่ว่าจะเป็นเลขแปดหรือเลขสามนั่นเองแต่ถ้าคุณอยากรู้ว่า SEX มันจะเด็ดไหมเนี่ยอันนี้มันก็พูดยากบางทีก็ต้องไปดูองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเลขสามเลขแปดหรือจะมีเลขหกผสมมันจะผสมกันยังไงล่ะอะไรก็ต้องดูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสิ่งที่ผมพูดมันยังสรุปไม่ได้มันต้องดูทั้งเบอร์ถ้าคุณอยากรู้ครับคุณก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม เพื่อไปเช็คได้ครับว่าเบอร์คุณเนี่ย SEX จัดหรือเปล่า